มา บัดนี้พี่น้อง น้ำก็เดือดได้ที่แล้วเด้อบัดนี้ พริกโขลกกับเกลือครับ ใส่ลงไปก่อนเลย ตะไคร้ ใส่ลงไปก่อนเลยครับ ตะไคร้ ตะไคร้ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ขั้นตอนครับ หน่อไม้ครับ ลงไปก่อนเลยครับ โอ้ หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง ได้กินเบิดเนาะ อันนี้เป็นน้ำยานางเด้อครับ นี่ ที่เป็นรอยๆ อยู่นี่ นี่เป็นใบของยานางครับ แกงหน่อไม้ต้องมีใบยานางครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็สิมีการใส่ฟักทองหรือว่าปรุงรสแกงหน่อไม้ง่ายๆ ครับ ว่าหน่อไม้ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ติดตามครับผม เอาครับ บาดนี้ก็ได้ที่แล้วครับ บาดนี้ พุ้นนะ โอ้ย ฟักทองก็เปลี่ยนสีแล้วครับ เริ่มมีสุกดีแล้วครับ อื้อหือ ซดน้ำมันอุ่นๆ ร้อนๆ ท้องก็สิมีแฮงครับเนี่ย เดี๋ยวก็สิปรุงรสแล้วเด้อครับ บาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าครับ โอ้ สีน้ำปลาร้าเลย อื้อหือ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ ตามด้วยน้ำปลา ผงนัวครับ ได้นิดหน่อย มาเด้อพี่น้องบัด หม้อบักใหญ่เลยครับ ขอซิมเบิ่งน้ำมันแหน่เด้อครับ นัวแล้วครับ นัวแล้วบัด ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยครับพี่น้อง เอาลงไปเลยครับ มันหอมเข้มข้นครับ บ่มีข้าวเบียร์ครับ ได้ใส่ข้าวคั่วเอา หอมหอมอีหลีครับพี่น้อง ซิมแล้วซิมอีกคือว่าล่ะครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เสียงหม้อฟดบุบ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  โอ้ย ฟักทองก็สุกเหลืองอร่ามดีแล้วครับ นะ โอ้ย โอเคครับ บัดนี้ใส่ผักแล้วครับ สุกแล้ว ใบมะกรูด ผักกะแยง ผักอีตู่ ใบหอมครับ ขวาดมันลงไป ใส่กันไป หอมคักครับ หอมผักกะแยงนำครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด พุ้นนะ โอ้ย ปิดไฟเลยครับอันนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง มาเด้อ มาอยู่มากินนำกัน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องชัยอีสานรสแซ่บครับ แกงหน่อไม้บ้านๆ ครับมื้อนี้ เรียบร้อยแล้ว มาแซ่บมานัวนำกันครับผม จั่งใดก็ขอบคุณทุกซับ ทุกไลค์ ทุกเม้นต์ ทุกการติดตามเลยครับผม แกงหน่อไม้บ้านๆ ของชัยอีสานรสแซ่บแชนแนลครับผม ขอบคุณครับ